โอ้ยายเบิ่งนำว่าซั่นยายน่ะคุณยายน่ะเบิ่งนำว่าซั่น เอออีโตนได้เห็นคุณยายถ้าพ่อแม่มันมันยังอายุบ่หลายแม่นบ่ล่ะ เห็นเนี่ยคุณยายมานี่โอ้ยจะแม่นเอาสู้ซอยกัน ถ้าเฮาบ่สู้ซอยบัด เพิ่นว่าจังซี่ได้ล่ะคุณยายถ้าเฮาบ่สู้ซอยเนาะ อันเว้าก็ให้อยู่ดีมีแฮง ถ้าเฮาตายไปน่ะเขาสู้ชีวิตบ่ได้เฮาสิได้มาเกาะหัวน้ำตาไหลเด้ มันบ่มีหยังนะสู้ให้มันสู้ให้มันทำมาหากินเองได้พุ่น คุณยายก็ได้ เฮาจังเฮาจัง ถ้าเฮาอั่นไปสวรรค์เฮาก็จังบ่ขึ้นฮอดเขา
อ่ะเสร็จแล้วอย่าเพิ่งเขียนอะไรนะครับจนกว่าจะบอกให้เขียนนะครับ
บ่ต้องมาเบิ่งมันอีก เนาะค่ะคุณยายคุณยายบ่นี่
อย่าเขียนไปก่อนนะครับ ถ้ายังไม่บอกนะครับ เดี๋ยวมันจะผิดนะครับ
โอ้